ครับ วันนี้หลังจากกินเบียร์ยามดึกนะฮะ ก่อนนอนก็ต้องแบบหาอะไรแซ่บๆนะฮะ ขอเบียร์มากๆนะฮะ วันนี้จะมารีวิวนะฮะ ไวน์รสดั้งเดิมนะฮะ แต่เป็นสูตรดั้งเดิมนะฮะ อันนี้จะแบบอร่อยมากเลยนะฮะ เหมาะกับคอเบียร์มากครับ คือเส้นเนี่ย เส้นจะเป็นเหมือนกับไวน์รสดั้งเดิมนะฮะ คือเส้นเหนียวๆนะฮะ แต่ที่แตกต่างก็คือว่ามีแบบเป็นต้มยำแบบมีน้ำพริกเผาด้วยนะฮะ อร่อยมากนะฮะ เมื่อคืนรอไม่ได้ถ่ายคลิปฮะ นี่นะฮะ พอเราใส่น้ำพริกเผาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เส้นก็เหนียวนุ่มนะฮะ รสชาติดั้งเดิมแล้วแบบมีเผาอย่างเงี้ยมันจะอร่อยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคฮะ ใส่น้ำร้อนครับ ชวบนะครับ แวบโอ้โห เต็มที่เต็มที่นี่ครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวหมดละน้ำร้อนหมดละ เดี๋ยวหาอะไรมาปิด ข้างบน หา ภาชนะมาปิดครับ โอเค นะฮะ นะฮะ คลุกให้เข้ากันนะครับ ให้แบบ น้ำพริกเผามันเข้ากันนะน้ำพริกเผานะครับ <laughs> รสชาติเด็ดเด็ดเด็ดมากนะฮะ เหมาะกับขี้เมา เมาเบียร์ขี้เมายามดึกนะฮะ ก่อนนอนนะฮะ คลุกให้เข้ากันนะฮะ โอ้โห บอกตรงว่าแซ่บมากๆนะฮะ เส้นเหนียวนุ่มแบบประมาณดั้งเดิม แต่ว่ารสชาติเป็นแบบต้มยำนะฮะ อันนี้แบบดั้งเดิมนะฮะ เพราะแบบถ้าแบบใหม่จะเป็นแบบหนึ่งจะไม่เหมือนอย่างนี้นะฮะ ไม่เหมือนใส่ขี้เมานะฮะ <laughs> ได้เวลา รับประทานแล้วนะครับแล้วทานเราชิมแล้วจะอร่อยมาก เมื่อคืนรอแล้วถูกใจมากเลย หมดแล้วเนี่ย <laughs> ชะ ชะ แซ่บมากเลยครับ เส้นเหนียวฮะ เหนียวมากเลย นะครับ นะครับ